ครับ นี่วันนี้เรามาอยู่กับโรงเรียนอาชีวะวิทยาลัยอาชีวศึกษาไทเทควสมครับ เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่อยู่ในเครือไทเทคนะครับ ส่วนนี้คือทางเข้านะครับ มีน้องหมาสุดน่ารักตัวหนึ่งที่แอบกิน ส่วนนี้คือออฟฟิศนะครับ หรือว่าสำนักงานห้องธุรการก็ได้ครับ เรียกแบบไหนก็ได้ ที่นี้จะมีอาจารย์รอรับสมัครอยู่คนหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับรุ่งเรืองนี่ขออนุญาตครับ คุณรู้สึกยังไงครับ การมาเป็นอาจารย์ที่นี่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ถ่ายแนะนำโรงเรียนครับ
อ๋อ ก็รู้สึกภูมิใจนะ
เขาไม่หนุกเลยครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ยเพิ่งให้ตั้งหลักก่อนเนี่ยไม่ต้องอย่าเพิ่งมาอ่านไป
เออขอบคุณครับ นี่ขอสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมคุณถึงมาเรียนที่นี่ครับ
ที่ผมมาเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เขาเปิดโอกาสให้ผมได้เรียนนะครับ วิชาชีพเพื่อที่จะเอาไปใช้ในอนาคตนะครับ
โอ้โหเป็นคำถามที่สุดยอดนะครับ แล้วประสบการณ์ที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจมากเลยครับ ที่การที่ได้มาเรียนที่นี่ได้เจอเพื่อนดีๆนะครับ
ขอถามหนะครับ เพื่อนดีๆนะครับ ใช่ไหมครับคุณได้เลยครับ แล้วแล้วทำไมคุณใส่เสื้อสาขาอื่นครับ
ดีครับ ครับ ผมเป็น spy ครับ
โอ้
อุบไว้นะครับอย่าให้ใครรู้
ตอนแข่งกีฬานี้คุณแสบมากเลยนะครับ เนี่ยเราขออภัยที่ไม่สามารถถ่ายได้ครับเพราะนักเรียนค่อนข้างอายนะครับ คนนั้นก็นะครับ เวลาเจอเวลาคุยกับแฟนนี่คนละอย่างเลยครับ ถึง ไม่ทราบว่าประสบการณ์การสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อยู่ที่นี่เหรอ
ครับ
ก็ดีอยู่นะตามที่สัมผัสมาเนี่ยว่ามีคนที่สนใจก็ใช้งานได้อยู่แต่ ที่มีข้ออยากให้ปรับปรุงคือ การเล่นเกมก่อนเรียนน่ะ มันเกินไปบางทีติดพัน อยากให้หยุดก่อนให้ทำให้เสร็จซะก่อนทุกอย่าง ถึงจะเล่นทำงานให้เสร็จก่อน ให้เก็บงานก่อนนะ มีอะไรอีกไหม
ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบครับขอบคุณมากเลยครับ เราต้องทางเดินนะครับ ไม่สามารถถ่ายนักศึกษาแล้วนักศึกษาที่อายครับ นี่ก็ห้องพยาบาลครับอยู่ข้างในครับ ไม่เข้าไปรบกวนนะครับไม่มีใครก็ส่วนนี้คือห้องคอมพิวเตอร์ มีแอร์สองเครื่องครับ เย็นๆเลย ใครเปิดพัดลมไว้อ่ะครับอีแต่ ช่วยหลีกนะครับ อะไรนะ ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองกำลังทำอะไรนะครับ ทำไมไม่ตอบครับ นิสัยไม่ดีเลย ส่วนนี้ก็คือห้องสมุดนะครับ พยายามจะไม่ถ่ายหน้านักศึกษา อย่าผลักผมครับ อย่าผลัก เราต้องยกสูงนะครับ เพราะมีนักศึกษาครับ เขาอายครับ แต่เขาไม่นะ โอ้ย <laughs> มันคือหลายเดี๋ยวสูง อ้าว ส่วนนี้ก็เป็นหอประชุมนั่นเองครับ ถ้าไม่เห็นเลยครับ นั่นใครครับอยู่ตรงนั้น ถ้ามีอะไร ถ้ามีงานอะไรก็จะมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นครับ ไกลๆนู่นก็คืออาคารเรียนแบบอาคารเรียนทั่วไปนะครับ เป็นการแบบวิชาสามัญก็จะไปเรียนตรงนั้นนะครับ แล้วก็หน้าเสาธงนะครับตรงนั้น ส่วนนั้นก็โรงอาหารครับ ต้องไปใกล้ครับ เพราะกล้องผมมันไม่ดีนะครับ ขออนุญาตนะ